สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้พามาดูโดรนกันบ้างเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง บินด้วย วันนี้ก็ฉีดยา อะไร เร่งเต่งครับ แล้วก็ฮอร์โมนด้วย33ไร่ครับอัตราค่าจ้างก็ไร่ละ50 บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูข้อมูลจากโดรนบ้างนะครับ เบ็ดเสร็จนี่ประมาณ500,000 กว่านะครับเบ็ดเสร็จเลยนะ เฉพาะตัวโดรนนี่ประมาณ400,000นะครับ20 ลิตรนะครับ4ใบพัด2หัวพ่นนะครับ2หัวฉีด ไปแล้ว เป็นข้อมูลเล็กน้อยนะครับเผื่อใครอยากจะได้บ้าง เพิ่งออกได้มาประมาณปีกว่าๆนะครับ โน่นเห็นไกลๆนะครับสุดหูสุดตาเลย แถวบ้านผมนี่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับคนฉีด ใช้โดรนหมด อายุได้ยืนยาวหน่อย เป็นข้าวพิโลก80นะครับ33ไร่ โอ้โหเห็นริบๆเลย ตอนนี้ยาหมดนะครับก็กลับมาเติมยาใหม่ แบตหนึ่งก้อนนี่จะได้ประมาณ2เที่ยวนะครับ หมดแล้วก็เติมน้ำยาใหม่นะครับเติมยาไปใหม่ นี่นะครับเป็น2หัวพ่น2หัวฉีดนะครับ
แต่ถ้าสามก้อนวิ่งได้ค่าโดนฟรี
ว่องไวครับไปถึงนาทีเติมน้ำยาก็บินต่อ ก็ดีกว่าเก่าเยอะนะครับพัฒนาขึ้นมาเรื่อย คอย โดรนตัวนี้หว่านปุ๋ยได้ด้วยนะครับ ก็ต้องไปซื้อถังหว่านข้าวหว่านปุ๋ยใหม่ประมาณ 28,000 ได้ประมาณ 25 โลนะครับ สำหรับหว่านข้าวหว่านปุ๋ย ตอนนี้เริ่มปล่อยน้ำยาแล้วครับ หมดแล้วครับต้องบินกลับมาเติมน้ำยาใหม่นะครับ ว่านิ่งกิ๊บเลยครับ แถวนี้ก็ต้องเปลี่ยนแบตด้วยนะครับ
ยาอะไรอ่ะ
ช่วงนี้ก็มีอุปสรรคครับ เสาไฟด้วยสายไฟด้วย ก็โดนกันมาหลายรายนะครับล่วงทีก็ ถ้าเป็นใบพัดก็ไม่กี่บาท แต่ถ้าเป็นเครื่องเป็นอะไรก็จะหลักแสนนะครับโดนสายไฟนี่ นี่ครับเสาไฟนี่นะครับ นี่ครับเสาไฟ แล้วก็สายไฟ เขาลากมาเพื่อสูบน้ำ ราดข้าวใส่ข้าวนะครับนี่ โดนกันมาหลายรายนะครับ เป็นไงแล้วครับ เขาบอกว่า2หัวฉีด2หัวพ่นตัวนี้นี่จะดีกว่าพวก10หัว11หัวนะครับ10หัว7หัวอะไรทำนองนั้นนะ เขาบอกว่าจะดีกว่า ยาหมดแล้วครับกลับไปเติมยาใหม่
กูนึกว่า
เอาละครับเริ่มบินใหม่
อะไรจะรวมแล้วรวม
ก็มีงานทั้งวันนะครับ ช่วงนี้ โอ้โหเป็นสายเลย น้ำยาออก
ผมส่งให้น้าผมที่ร้านขายยาดูบอกโอ้โหอะไรวะน่ะมันตีกันมั่วหมดอะเขาบอก
ดูบรรยากาศหน้าจอบ้างนะครับมาเล่นเกมกัน ช่วงนี้ก็น้ำยาหมดนะครับกลับมาเติมน้ำยาใหม่ มาดูการลงจอดนะครับ นี่อย่างนิ่งนะครับ ทำการเปลี่ยนแบตด้วยนะครับ เดี๋ยวเสร็จพื้นนี้33ไร่ไปมีต่ออีก11ไร่นะครับ ช่วงนี้เราก็ไปกันก่อนเนาะ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับติดตามพบกับโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ